สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าใต้ชนบทมาแล้วเพื่อนๆมาทำอะไรนะ มาทำ เคอเรนกวนกัน คอยดูว่าจะเป็นยังไง <laughs> สูตรผลไม้กวนเยตะ ว่ามันจะเป็นยังไงมาดูกัน เนาะ นี่สีสวยไหมเพื่อนๆ ดูเม็ดเขา แต่ยังไงมันก็ไม่เยอะเท่าราสเบอร์รี่หรอกเพื่อนๆราสเบอร์รี่เม็ดเยอะมากเลยนี่ตาจะเทดูสีเขานะนี่ สีสวยจังเลย น่ากินอ่ะน่ากินอ่ะ <laughs> มาดูกันเนาะเพื่อนๆเนาะว่าจะมูเลยจ้า สีสวยๆนะเพื่อนๆเนาะ เปรี้ยวๆหวานๆเพื่อนๆ เปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนมะขามเลยแต่ว่า รสชาติมันจะอร่อยกว่ามะขามนะ มันมะขามเปรี้ยวนะแต่ว่าหวานหวานกว่ามะขามเปรี้ยวนิดนึง แต่ว่ารสชาติเขาจะหอมกว่า มันจะหอม นะเพื่อนๆในระหว่างรอเดี๋ยวยายตาจะหั่น กล้องปรับกล้องใหม่ ให้เพื่อนๆดู วิธีทำแยมเคอเรน ยะ ทำแยมไหมนั่นนะ แยม Black currant อันนี้มัน red currant อันนี้ red currant อันนี้สีแดงเนาะเดี๋ยวยายตาจะทำอันนี้กวนนะเดี๋ยวยายตาจะให้ดู แยม สีดำแยมมันทำเหมือนกันเลยเพื่อนๆแต่อันนั้นยายตาไม่ปั่นแยมยายตาไม่ปั่นยายตามากวนแต่ใส่แค่น้ำตาลแยมเนาะอันนี้ใส่น้ำตาลธรรมดาเนาะยายตาให้ดู มาดูแยมมานั่นกันแยม currant สีดำ black currant เพื่อนๆนี่ เนาะ ที่ยายตาเก็บวันนั้นแช่ตู้ไว้ยายตาไม่มีน้ำตาลแยมอันนี้ยายตาใส่น้ำตาลแยมไปแล้วนะ ใส่น้ำตาลแยมไปแล้ว มันก็คล้ายทำเหมือนกวนอะไรเพื่อนๆเนาะ ยายตาเอาตัวนี้มากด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 นี่ เดี๋ยวเราต้มไปมันก็เปื่อยเองแหละ มันก็คล้ายๆ คล้ายๆกวน แต่เดี๋ยวสีแดงเดี๋ยวยายตากวนยายตาจะใช้จะปั่นเอา อันนี้เราใส่แยมเราเป็นชิ้นๆอย่างนี้ก็ได้มันไม่ชิ้นหรอกเดี๋ยวกวนไปเดี๋ยวมันก็จะ ไอ้นั่นเองแหละ มันยังไม่เดือดให้มันเดือดก่อน นะเดี๋ยวมาดูตอนเดือด เริ่มเดือดแล้วเพื่อนๆเริ่มเดือดแล้ว ในระหว่างที่รอเดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆไปปั่นไอ้นั่น ปั่นสีแดง มากวนกันเนาะ อันนี้เป็นแยมนะแยม black currant แต่กวนเป็น red currant red currant currant สีแดงอันนี้ currant สีดำ เพราะมันหอมดีมันไม่มีมาเยอะยายตาก็เลยทำแยมมันอร่อยดีเนาะ เดี๋ยวไปดูปั่นกันเดี๋ยวไปปั่น สีแดงกัน ต่อเพื่อนๆทีนี้เราก็มาใส่เตา กวน เนาะใส่เตากวน ใส่เตากวนให้มันเดือดนี่มันก็ทำเหมือนแยมเนาะแต่อันนี้มันจะเละเนาะเพราะว่าเราไป อะไรนะ เราไปตากเนาะให้นั่นเราใส่ขวดพันแยมมันก็จะ ยายตาไม่ปั่นจะเอาไว้ให้มันเป็นชิ้นๆเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวเดือดค่อยมาดูกันเดี๋ยวมาตากกันเดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวเราก็ไปใส่ ขวดแยมกันเนาะ นั่นทำแยมนะมันเดือดปุดๆอย่างนี้ 3-5 นาที ก็ได้แล้วเพื่อนๆคนให้มันเดือดปุดๆๆๆอย่างนี้ ทิ้งไว้ 3-5 นาทีก็ ใช้ได้แล้วก็มาใส่ขวดเนาะ นะ ใส่ขวดเพื่อนๆก็รู้แล้วเนาะไม่ต้องทำให้ดูหรอกนะเพื่อนๆก็ใส่ขวดเหมือนยายตาเคยทำแยมสตรอเบอรี่ให้ดูนั่นแหละเพราะว่ายายตาใช้กล้องหลัง เนาะ ต้องกลับกล้องหน้าเดี๋ยวดูก่อน ไฟแล้วนะต้องให้มันเดือดๆอย่างนี้นะเอาไปใส่ขวดเลยนะเพื่อนๆเราไม่ได้ต้มอีกเนาะ เดี๋ยวตาจะใส่ขวดให้ดู ขวดมันก็จะยากอะไรล่ะเพื่อนๆนี่แหละอย่างนี้แหละ มีเพื่อนๆถามว่าเยตาไม่ร้อนเลย ตอนแรกมันยังไม่ร้อนหรอกเราต้องรีบทำ ถ้าเราถือไว้นานความร้อนมันก็จะมาถึงมือเราเนาะ เราต้องรีบใส่รีบปิดเพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่ร้อนถึงมือหรอกกว่าจะถึง
Lass mich raten.
มือเยตาก็เสร็จแล้วเนาะนั่นเริ่มร้อนแล้ว
Als ob du das jetzt nicht schon in der Vorschau gesehen hättest.
นี่ เนาะ นั่นร้อนแล้วเยตา
Ja.
เนาะ น่ากินไหมนี่
Tja, klemmt ein wenig von der Technik her, aber wir wollten es jetzt ja auch besonders spannend machen. Vielleicht gibt's das ja noch bei Zeiten.
คว่ำขวดไว้
Ah, Mensch.
อ้าย
Also da bei dem hohen Tempo auf der gleichen Höhe zu sein und bei den beiden Bewegungen und dann die Blicke von der Reiterin und Chris Froome, er muss auch
ร้อนร้อน ร้อน เนาะ แค่นี้แหละ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปทำไอ้นั่นกันต่อ
grinsen.
ไปกวน สีแดงกันต่อ
Dass die Pferde da nicht gratulieren, aber diesen Moment so zu finden, geht unglaublich gut, ehrlich. Gibt noch eine Frage zum Ziel, und zwar von Justus. Ich wollte noch mal wissen, ob es im Ziel auch noch Punkte fürs grüne Trikot gibt. Ja klar, und zwar jeden Tag, aber sehr unterschiedlich.
มันไม่เต็มนะเพื่อนๆสีดำมันน้อยมันไม่ได้กิโลหนึ่งเดี๋ยวตาไปเอาไอ้นั่นมาใส่ด้วยไอ้ที่ว่าที่มันผสมเนาะ ที่ว่าเยตาบอกว่าสีดำผสมกับกูดเบอรี่นะนั่นแหละ เยตาไปเอาตัวนั้นแหละมาผสมด้วย ก็เลยได้ ได้ไม่เต็มขวด ไม่เต็ม ไว้นี่แหละเอาไว้กินเกือบเต็มเลย นี่ เนาะ เดี๋ยวไปทำให้นั่นกันดูนี่สี นี่หม้อดู สวยไหม จ้าเดี๋ยวไปทำสีแดงกัน เริ่มเดือดแล้วเพื่อนๆอู้เยอะมากเลยวันนี้ เยตาทำเยอะมากเลยเพราะว่าปกติทุกอย่างเลยเยตาเก็บมาได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้นเนาะ อันนี้ เยตาทำซะเยอะเลย โอ้ยได้4 ถาดละมั้งวันนี้ปกติ อันนี้เลยอันเปรี้ยวสุดแต่ทำเยอะเย็ดเป็นยังไงเนาะเยตาใส่น้ำตาลซะเยอะเลยนี่ใส่น้ำตาลกิโลหนึ่งนี่ หม้อนี้อันอื่นเยตาใส่น้ำตาลแค่นิดเดียว นี่หม้อนี้กี่ลิตรนะยายตาจำไม่ได้ ไหน อยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในเลย ไม่รู้ยายตาจำไม่ได้ว่ากี่ลิตรแต่เยอะมากเลยปกติยายตาทำแค่ครึ่งหนึ่งเองนี่เกือบเต็มหม้อเลย เนาะนี่มันก็เหมือนแยมนั่นแหละแต่ว่าแยมเห็นไหมยายตาไม่ได้ปั่นมันก็อีกอย่างหนึ่งสีดำเนาะ อันนี้ปั่นมันก็จะละเอียดเพราะเราจะไปตากเนาะ แยมเราปั่นก็ได้เราชอบกินชิ้นชอบกินไม่ชิ้นเราไม่ปั่นก็ได้ เนาะนี่เริ่มเดือดแล้ว แต่ยายตาไม่คนนานยายตาบอกแล้วยายตาคนแป๊บเดียว คนนานเปลืองไฟ <laughs> ประหยัดไฟแค่ไปตากแป๊บเดียวมันก็ ไอ้นั่นแล้วเพื่อนๆแห้งแล้ว เนาะ ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆแล้วก็พอมันเดือดแล้วก็มาเทใส่นี่แล้วก็เอาไปตากแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะ เดือดแล้วเพื่อนๆนี่ยายตาปิดไฟแล้ว จะเอาลงถาดให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งเนาะ แบบนี้ยายตาก็ทำให้ดูบ่อยเนาะนี่ อันนี้แบบ ดูน้ำมันจะเยอะนิดหนึ่งนะเพราะอะไรเพื่อนๆน้ำจากไอ้นั่น น้ำไม่ได้ใส่น้ำนะ น้ำจากน้ำตาลเพราะว่า อันนี้มันเปรี้ยวเนาะยายตาใส่น้ำตาลเยอะ เนาะใส่น้ำตาลตั้งกิโลหนึ่งนะเพื่อนๆ อันอื่นไม่ได้ใส่เยอะเลย เพราะว่ามันเปรี้ยวมันเปรี้ยว วันนั้นทำกูดเบอรี่ยายตาก็ บอกแล้วว่ามันเปรี้ยวไปนิดใส่น้ำตาลน้อย แต่แฟนยายตาว่าสำหรับเขาพอดีแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนะแฟนยายตาไม่ชอบเกลืออีกบางอย่างยายตาแอบใส่เกลือ <laughs> ยายตาใส่เกลือ เขาไม่ชอบ เนาะแต่ว่าหวานหวานมันหวานอย่างเดียวมันหวานปลาแรมปลาแรมเกินนะเพื่อนๆถ้าใส่เกลือไปนิดหนึ่งมันจะอร่อย เนาะนี่แหละแบบนี้แหละเอาไปตากเนาะ ใส่บางๆจะได้แห้งไวๆแต่ยายตาไม่มีถาดยายตาจะใส่หนาหน่อยนึงนะ จะใส่หนาหน่อยนึง กลัวมันไม่พอ เพราะว่ายายตาทำเยอะ ตักเข้าตักออก จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันตอนมันแห้งเนาะจ้า คิดถึงคิดถึงคิดถึง